การแสดงของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ คุณครูประจำชั้น คุณครูนิชาภาเมืองมูลนะคะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ ในชุดบูชาครูค่ะ การแสดงวันเด็กของเราปีนี้ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ จาก การแสดงแบบสากลของน้องปสองนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงแบบ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของปสามนะคะ การแสดงแบบ อนุรักษ์วัฒนธรรมชนเผ่าของปหนึ่งนะคะ วันเด็กในครั้งนี้นะคะ เน้นมีการมีส่วนร่วมนะคะ ให้นักคนมีส่วนร่วมแสดงความสามารถตาม ความสามารถของทุกคนนะคะ ก็ได้แสดงออกตามความสามารถของทุกคนค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นักเรียนชั้นศึกษาประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ที่ข้างเวทีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ